ไอติมครอบครัวหรรษา
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ ก็มีกับช่องไอติมครอบครัวซานะคะ ก็วันนี้นะคะไอติมก็จะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเกมซากุระนะคะ EP 1 นั่นเอง ก็วันนี้นะคะเราก็จะ EP 2 แล้วนะคะ เพราะเล่นลงคลิปที่แล้วไปแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะไอติมก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับเกมซากุระได้นะคะ ก็ถ้าใครอยากถาม ID บ้านหรืออะไรเกี่ยวกับเกมซากุระก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไอติมได้ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปใน TikTok เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ก็นี่นะคะก็คือหน้าตาของเกมซากุระแปม นี่เลยค่ะก็คือหน้าตาของเกมsakura School Simulator นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ หรือว่ามีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ก็ มันมี แบบว่า มีอัน <laughs> มีชุดให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่เสียตังค์ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวละคร มันจะมีตัวละครให้ปลดล็อกให้อยู่นะคะ ก็สามารถปลดล็อกเล่นกันได้นะคะ ก็ สามารถไปเล่นกันได้เลยนะคะ ก็แล้วก็อันนี้นะคะก็ จะ EP หน้าก็จะมาแจก ID บ้านให้นะคะ น่าจะนะนะคะ ก็โอเควันนี้เราก็มาบอกข้อมูลแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย